ที่วัดโพธิสัตโตเจ้าแม่กวนอิมเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้มีการจัดทำทางเข้าออกศาลเจ้าสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะเข้าร่วมพิธีถือศีลกินผัก โดยมีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์หลายจุด เพื่อให้ผู้ร่วมเทศกาลสามารถล้างมือทำความสะอาดได้ตลอดเวลาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยภายในศาลเจ้าได้มีการเตรียมเสาโกเต้งเกี๊ยวและเครื่องใช้ในการประกอบพิธีกรรม ซึ่งเทศกาลกินเจในปีนี้จะเริ่มต้นในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยช่วงเย็นวันนี้จะมีการยกเสาโกเต้ง เตรียมที่จะอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสู่ยอดเสา เมื่อเข้าหนึ่งค่ำเดือนสิบตามปฏิทินจีน นอกจากนี้ในช่วงเวลาการทำขนมอีหรือขนมบัวลอยเพื่อต้อนรับคนที่มาทำบุญที่ศาลเจ้า แล้วซึ่งในช่วงเทศกาลนี้การทำขนมบัวลอยหรือขนมอีเพื่อไหว้ฟ้าดินปึงเถ่ากง ตี่จูเอี่ย เจ้าที่เพื่อขอบคุณที่ได้ช่วยในการดำรงชีวิตของสมาชิกทุกคนในครอบครัว และสามารถดำเนินมาอย่างราบรื่นตลอดทั้งปีที่ผ่านมา และเพื่อขอพรช่วยคุ้มครองคนในครอบครัวด้วย โดยมีลูกหลานที่อยู่ภายในครอบครัวได้เข้ามาช่วยเหลือกันในการปั้นขนม ขณะที่ปั้นขนมก็ได้มีการพูดคุยสอบถามจากแม่บ้านผู้สูงอายุทำให้เด็กๆได้มีความรู้ความเข้าใจซึ่งในระยะต่อมาเด็กๆจะสามารถช่วยเหลือและประกอบพิธีกรรมได้ด้วยตนเอง
เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่วันนี้